สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมไก่ค่ะอ่อมกึนไก่ อันนี้ตับไก่เนาะ ตับไก่ อันนี้ก็ผักที่เก็บได้ข้างสวนแม่ที่ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้อบัดรุ่น อัน นี้ก็หั่น ตับไก่ใส่ตับไก่จักหน่อย ใส่ตับไก่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ตับไก่ อ่อมตับไก่ อันนี้ก็ผักตามมีตามเกิด <laughs> เดี๋ยวพ้อกันด้วยค่ะ นี่เครื่องครบแล้วจ้า เครื่องครบแล้ว ผักตามมีตามเกิด นี่ละเตาที่สิเฮ็ด เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งจ้าตอนวิธีเฮ็ด ใส่ตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้ นี่นะพี่น้อง ใส่บักพริก แล้วก็ตำ ตำพอแหลกๆจักหน่อยค่ะ นี่พี่น้อง น้ำก็เดือดแล้วเราก็ตักเครื่องแกง ลงอันนี้มีบักพริก ตะไคร้ เอาลงค่ะ นี่ค่ะ เอาใบมะกรูด นี่นะใบมะกรูดลงค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ ปรุงรสก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิคาว อันนี้ใส่ชูรสจักหน่อยบ่ได้ใส่หลายดอกใส่น้อยเดียว ใส่น้อยเดียวพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่ปลาแดกจักหน่อย แล้วก็ย่านมันจวกเนาะ ใส่ปลาแดกบ่หลายพี่น้อง พริกก็ใส่ไปแล้วเนาะ ก็ใส่เครื่องในพี่น้อง ใส่เครื่องใน ใส่ตับ ใส่เครื่องในพี่น้อง นี่ใส่เครื่องในไป เฮ็ดหลายๆพี่น้องเฮ็ดหลายๆเฮ็ดเพื่อหมู่เพื่อพวกนำเขาเจ้าว่า ก่อนมันสิแซ่บมันต้องมีน้ำล้างครกว่าซั่น แล้วกันเราก็ล้างครกลงไป มีน้ำล้างครกเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ อ่อมไก่ อันนี้เพิ่นฟดแล้วเราก็มาใส่ผักพี่น้อง เราก็ใส่ผักแล้วก็ ผัก ใส่ผัก ใส่ผักใส่ผักแล้วก็ผ่อนแก๊สลง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้อง นี่ ใส่ผักผักหลายๆจักหน่อยก็ได้กินแล้ว